สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เราอยู่กันที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ วันนี้เรามีรถมาสองคันสองรายการนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่คันนี้ก่อนเลยนะฮะเราจัดแหนบให้ใหม่นะครับ ซึ่งแหนบของลูกค้าน่าจะเป็นแค่ สิบหก มิล นะฮะ เราทำการตัดไล่ระดับแหนบให้ใหม่เพื่อไม่ให้แหนบต่ำนะครับ ตัดไล่ระดับแหนบอีกนิดนึง นะครับ ป้องกันไม่ให้แหนบต่ำแล้วก็ใส่แหนบขั้นกลางขึ้นไป เพราะว่าลูกค้าตั้งโจทย์ให้กับเราว่าอยากให้รถเบานั้นไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะฮะเพราะว่า รถของลูกค้าเนี่ยใส่แหนบแค่สามแผ่นชุดบน ซึ่งตัวของรถคอกเนี่ยนะฮะเขาค่อนข้างที่จะหนักนะฮะดังนั้นแหนบข้างหน้าของเขาเนี่ยจะมีช่วงเด้งห่างแค่ไม่เกินหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งตกหลุมเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้ทุกหลุมเลย คือเสียงดังมากนะฮะแหนบตีกันเสียงดัง ดังนั้นเราจะใส่แหนบขั้นกลางขึ้นไป เพื่อจะดันให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างห่างกันนิดนึง อย่างน้อยๆก็ต้องประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆนะครับ อาจจะใส่ลูกยางได้หรืออาจจะใส่ลูกยางไม่ได้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะก็คือ ใช้แหนบขั้นกลางนะครับ แล้วก็แหนบชุดล่างเราก็จะใช้แค่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แผ่นนะครับ ซึ่งคันนี้เราจะใช้แหนบแค่หกแผ่นเท่านั้นไอตัว ตัวสั้นของตัวติดรถเราจะเอาออกนะครับ ซึ่งเขาจะมีจุดรับน้ำหนักแค่ ใกล้ๆนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราใส่ไปเนี่ยมันจะทำให้เป็นภาระเรื่องแหนบต่ำเปล่าๆนะครับ คันนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกมาเนี่ยเขาทำทรงย่อมานะครับ แล้ว ลูกค้าแจ้งมาว่า รถแข็งมากๆ ซึ่งแข็งทั้งรถเบาแล้วก็แข็งทั้งรถหนักนะครับ ก็หนึ่งอย่างแหละในการที่เราใช้โช้คเยอะนะครับ รถเราใช้โช้คเยอะเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาของความแข็งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเบาหรือว่ารถหนักนะครับ ซึ่งการให้ตัวจะ ให้ตัวยากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าโช้คเนี่ยมันเยอะนะครับ ซึ่งโช้คเยอะเนี่ยแรงดึงดูดแรงต้านทานก็ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเมื่อเราใส่โช้คเยอะเนี่ยก็จะทำให้รถแข็งทั้งเบาและก็หนักนะครับ แต่รถหนักเนี่ยขับแล้วก็จะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ แต่ถ้ารถเบาเนี่ยจะเห็นผลเลยนะครับว่า รถเราจะแข็งกระด้างมากเมื่อเราใส่โช้คหกต้นนะฮะ อันนี้ก็ลูกค้าก็จะเอาโช้คออกนะครับ จะเอาโช้คออกสัก หนึ่งคู่นะฮะ ก็จะให้เหลือแค่สี่ต้นเท่านั้นเองนะครับ แหนบก็จะเป็นเป็นประมาณทรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเตงเราจะเปลี่ยนเป็นตรงเตง ตัวตรงเตงบุตเหล็กแบบอัจจารบีได้นะครับ เป็นตรงเตง standard นะครับ ความสูงเท่ากับ standard แต่ว่าเราจะใส่กล่องโหลดให้หนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อจะบวกลบกัน เพราะว่าตรงเตงของเก่านั้นเนี่ยเขาเป็นตรงเตงสามนิ้วครึ่ง ซึ่งตรงเตงเขาสั้นแล้วก็ถีบแหนบไม่ค่อยได้นะครับ ถีบแหนบไม่ค่อยดี ซึ่งจะทำให้รถแข็งกระด้าง นะฮะ แล้วก็จะตรงเตงพับไปติดกับคัสซีด้วยนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นตรงเตงที่เป็นตรงเตงยาวนิดนึงแหนบจะได้ถีบออกได้นะฮะความนิ่มนวลก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ทำการเจาะหูแหนบหน้า นะฮะเจาะหูแหนบหน้าให้ด้วยเพื่อจะทำรถให้ต่ำลง คือทรงจะไม่ให้เพี้ยนจากของเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เจาะหูแหนบหน้าเสร็จก็ตัดวาล์วคาซีนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้แหนบขึ้นไปติดนะฮะ เจาะตัดทางด้านนี้กับตัดทางด้านนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะฮะ เจาะรูหูแหนบข้างหน้าเพื่อจะให้แหนบขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อปรับระดับ ไม่ให้รถ สูงจนเกินไปนะฮะเพราะว่าการเปลี่ยนตรงเตงหลังให้สูงขึ้นนั้นรถจะสูงขึ้นทันที แต่เราจะใช้กล่องโหลดช่วย แล้วก็จะเป็นการเจาะหูแหนบหน้าช่วยรถก็จะอยู่คล้ายๆทรงเดิมนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีช่วงเด้งระหว่างแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างมาแทนนะฮะซึ่งคันนี้เป็น Isuzu All New ครับ เครื่อง สามพัน เป็นรถคอกนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้เราได้ดูแลปรับแต่งช่วงล่างให้ใหม่นะครับ อยากจะขับนิ่มนวลนะฮะอยากจะรับน้ำหนักได้มากขึ้นก็บอกเราได้ครับ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแหนบยกชุดเลย คือลูกค้าแจ้งมาว่าอยากจะให้ เตี้ยนิดนึง เตี้ยนิดนึงก็คือ standard ของเขาเลยเนี่ยซุ้มมาประมาณ เก้า นิ้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้สูงมาก <laughs> ล้อเป็นล้อ สิบสี่ นะครับ ซึ่งล้อเล็กแล้วก็ซุ้มนาวาร่าค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว แล้วทรงเขาค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าซุ้มกับยางเนี่ยห่างกันประมาณ เก้า นิ้วเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับ คือตรงเตงหลังเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ตรงเตงเดิมนะเพิ่งผมเพิ่งสั่งไปนะครับ เอาตรงเตง ห้า นิ้วมาใส่ ตัวนี้จะเป็นตรงเตง หก นิ้วนะครับ ซึ่งตรงเตงก็จะสูง นาวาร่าเขาจะทำขาหูตรงเตงมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็หูหน้าเขาก็ค่อนข้างที่จะลงมาเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราจะเจาะย้ายหูแหนบขึ้นไปนะครับ เจาะย้ายหูแหนบขึ้นไปสักนิดหนึ่งเพื่อจะช่วยให้แหนบกระดกขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อจะปรับระดับทำความย่อนะฮะ ก็เดี๋ยวคันนี้ก็จะทำทรงย่อแล้วก็หลักๆก็คือจะเอาไปบรรทุกประมาณสี่ตันนะครับ เราก็ใช้แหนบของสามมิตรเลย แต่ว่าแหนบของนาวาร่า ยี่สิบ มิลไม่มีตรงรุ่นนะครับ เราทำการดัดแปลงนะครับ คือการเอาแหนบของ All New โฟร์ มาเจาะรูสะดือใหม่นะครับ กลายเป็นแหนบตัวแรกนะครับ แหนบตัวที่สองที่สามที่สี่มาเนี่ยจะกลายเป็นแหนบของ Revo เพราะว่าที่เราใช้แหนบของ Revo เพราะว่าแหนบ รีโวตัวเตี้ยนะ เพราะว่าแหนบของ Revo รูสะดือเขาใหญ่เท่ากับตัวนิสสันนาวาร่านะครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมจะประกอบนะครับ ส่วนการตัดแหนบข้างหน้านะครับ ซึ่งเราจะตัดแหนบให้มีความยาว นิดนึงนะฮะเพื่อไม่ให้แหนบต่ำนะครับ นาวาร่าจะเจอปัญหาเรื่องแหนบต่ำง่าย ถ้าเกิดเราตัดไล่ระดับน้อยนะครับ ผมจะตัดไล่ระดับให้เยอะนิดนึง เพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาเรื่องแหนบต่ำ นะฮะ หนึ่งอย่างข้างหน้าจะตัดเยอะ ส่วนข้างหลังก็จะตัดแค่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ ไม่เกินประมาณนั้น สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งไล่ไปนะครับ แหนบก็จะอยู่ทรงนี้แหละครับ น้ำหนักที่สี่ตัน ซึ่งก็น่าจะพอไหว ซึ่งแหนบชุดเดิมของลูกค้าเนี่ยล้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะห่างเยอะ ซึ่งแหนบเปิดเยอะนะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจเปลี่ยนใหม่เลย เพราะว่า คันนี้เราอาจจะใส่กล่องโหลดหนึ่งนิ้วช่วยด้วยนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้แหนบเยอะจนเกินไปเพราะถ้าใช้แหนบเยอะจนเกินไปเนี่ยการใส่กล่องโหลดเข้าไปเนี่ยจะทำให้เต้าแหนบต่ำนะครับซึ่งเราไม่อยากให้แหนบต่ำแล้วก็ เอาแหนบออกบ้างซึ่งถ้าเราใช้เยอะเกินความจำเป็นเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เต้าแหนบต่ำเพราะว่าถ้าล้อสิบสี่เนี่ยจะต่ำง่ายนะครับ ดังนั้นก็จะเอาแค่พอดีพอดีนะฮะคันนี้ก็ไม่มีความ อ่าไม่ไม่เจ้าของบอกว่าไม่มีความแข็งกระด้างอะไรทั้งๆที่โช้คหกต้นเห็นไหมฮะว่า feel อรรถรสของแต่ละคันแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่คันนี้หกต้นเหมือนกันนะแต่เขาบอกเขาไม่แข็งครับเขาขับได้ฮะ <laughs> เห็นไหม แต่บางคนบอกว่าโอ้โหโช้คสี่ต้นก็แข็งแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยโช้คหกต้นก็แข็งเข้าไปใหญ่นะฮะบางคนก็บอกไม่แข็งเขารับได้เขาอยากจะให้มันหนึบๆนะฮะ แต่ว่ารถของคันนี้นะครับเจ้าของบอกว่ารถแข็งกระด้างมากเลยเราก็ คือพูดง่ายๆว่าเราก็ชักออกบ้างนะครับให้เหลือแค่ประมาณสองคู่พอหรือว่าสี่ต้นนะครับสี่ต้นก็หนึบพอแล้วครับนะฮะถ้าเราไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมาย คืออรรถรสของคนเราไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเรื่องโช้คเนี่ยนะฮะ ใครอยากได้หนึบๆก็ใส่เข้าไปครับ จะเอาสี่หรือหกก็ใส่เข้าไปแต่ถ้าเราไม่ชอบความหนึบความแข็งจนเกินไปเนี่ยเอาออกบ้างก็ได้นะครับนะฮะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนคุณชอบแบบไหนคุณก็ใส่ไปแบบนั้นครับ โอเคนะ นี่ฮะ ทรงแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้ อืมอยู่ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงพักนะฮะพักเที่ยงครับ โอเคฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะ แล้วก็อยากจะสั่งแหนบไม่ว่าจะเป็นแหนบรุ่นไหนยังไงก็ทักทายมาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับเรา ทำการทำส่งให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ตะวันออกตะวันตกอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากได้แหนบรุ่นไหนนะฮะเป็นแหนบดัดแปลงซึ่งรถนาวาร่าเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวใหม่ตัวเก่าก็แล้วแต่ซึ่งเขาไม่มีแหนบยี่สิบมิลตรงรุ่นมา เราก็สามารถใช้แหนบอื่นเอามาเทียบเท่าแล้วก็เจาะรูสะดือใหม่นะครับคือการดัดแปลงนะฮะทำแหนบใหม่ได้นะครับ ทำให้เขามีแหนบยี่สิบมิลใช้ได้นะครับโอเคนะก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้แหนบแหนบมาเยอะเลยนะครับสั่งแหนบมาเยอะเลยเตรียมรองรับ งานหนักนะครับที่กำลังจะมาถึงนะฮะ <laughs>